สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากพระอาจารย์ลับนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะพี่น้องคะพระอาจารย์เราให้ชุดสามตัวมาคู่หนึ่งนะคะแอกะลงให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนอ่าได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ค่ะพระอาจารย์เราก็มีแนวทางชุดล่างมาฝากนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เดี๋ยวแอกะสิเว้าไปพร้อมกันทั้งสองช่องเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พระอาจารย์เราก็ได้ให้ชุดล่างมานะคะพี่น้องคะชุดล่างนี่สามคู่เดี๋ยวแอดสิเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วก็จังค่อยสิมา อันแคปหน้าจอในถ่ายคลิปนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้พระอาจารย์เล่ากะ ที่จริงพระอาจารย์เราโทรมาหาแอดตั้งแต่ อ่า สองสามมื้อขึ้นหลังแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อันพร้อมตั้งแต่อันเพื่อนบ้านพุ่นนะแอดกะของก็สิได้ลงให้พระอาจารย์เพิ่นนะคะ เราโทรมาตั้งแต่สามมื้อขึ้นหลังแล้วพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับชุดล่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็ขอโทษขออภัยพระอาจารย์นะคะมื้อนี้อันที่เบิ่งแล้วรวยลงให้ทราบไปนิดนึงนะคะพอดีเบิ่งแล้วรวยอุบัติเหตุ นิดนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะนิ้วของอ่าเบิ่งแล้วรวยนี่ มันคือจังมันเข็นนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยได้ไปหาหมอนะคะก็เลยมื้อนี้ห้องก็สิได้ลงให้พระอาจารย์รับนะคะเบิ่งแล้วรวยก็ขอโทษพระอาจารย์หลายๆนะคะที่ลงให้ทราบไปนิดนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะก็สิมาเว้าถึงแนวทางชุดล่างของพระอาจารย์ลับนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางชุดล่างของพระอาจารย์ลับนะคะล่างพระอาจารย์เราให้มามื้อนี้สามคู่ค่ะมีหนึ่ง สอง สอง ห้าแล้วก็หนึ่ง ศูนย์นะคะพี่น้องคะหนึ่ง สอง สอง ห้าแล้วก็หนึ่ง ศูนย์นะคะชุดบนพระอาจารย์เราก็ให้ตัวเดียวเนี่ยพระอาจารย์เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะชุดบนนะคะแต่ว่าถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงในโค้งสุดท้ายถ้าเทียบพระอาจารย์เราโทรมาว่าจังไดเอกสิฟ้าวนำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อ่า แนวทางของพระอาจารย์รับชุดสามตัวนะคะ สามตัวบนเม็ดเดียวคือหก เจ็ด แปดนะคะพี่น้องคะหก เจ็ด แปดอันนี้พระอาจารย์เราโทรมา พอประกาศผลปุ๊บแล้วก็โทรมาเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงในโค้งสุดท้ายว่าพระอาจารย์เราสิมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าจังใดบ่เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่พระอาจารย์เราว่าพระอาจารย์เราให้มาสี่ แปด สองกับสี่ แปด สามให้สามตัวมาสองคู่เท่านั้น นะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็ติดตามมึงอีกเทื่อนึงในใกล้ๆโค้งสุดท้ายหรือว่าโค้งสุดท้ายนะคะถ้ามีอันใดที่เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับแนวทางจากพระอาจารย์ลับนะคะเอกสิเฝ้า ลงมาให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็ มีแนวทางซ้ำนี้ที่พี่น้องคะชุดล่างนะคะชุดล่าง มีสามคู่ซ้ำนี้นะคะเดี๋ยวแอสิพาพ่อแม่พี่น้องไปแคปหน้าจอเอาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาหาเทียอยากหยิบจับลอตเตอรี่นะคะเพราะว่าลอตเตอรี่ก็ได้วางแผงแล้วตั้งแต่มื้อวันที่ห้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะย่านบ่ทันนะคะแอก็เลยฟ้าวลงให้พ่อแม่พี่น้องอ่าบ้านเฮาสุขุสุคนได้ได้เบิ่งนะคะหาเทียอยากไปหยิบลอตเตอรี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็มีสามคู่ สำหรับชุดล่างค่ะหนึ่งสอง สองห้ากับหนึ่งศูนย์นะคะพี่น้องคะวันนี้แอก็ใส่พ่อแม่พี่น้องมาแคปหน้าจอ นะคะแต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะคะ อันให้เตรียมปากกากับสมุดมาจดเอาเด้อพี่น้องเด้อให้อ่า เตรียมปากกากับสมุด มาจดเอานะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะคะเอาเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาแคปหน้าจอนะคะแนวทางจากพระอาจารย์ลับนะคะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะแนวทางจากพระอาจารย์ลับนะคะชุดนี้ชุดล่างค่ะแนวทางมีสามคู่ค่ะมีหนึ่งสอง สองห้ากับหนึ่งศูนย์นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอชุด อ่าสองตัวล่างไปแล้วนะคะเดี๋ยวไอ้สิให้พ่อแม่พี่น้องได้แคปหน้าจอชุดสามตัวบน พร้อมนะคะหาเทียบพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ฟังบ่ทันเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าเบิ่งแล้วรวยคือเว้าเร็วแท้ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องแอด แอดว่าแอดเว้าบ่เร็วเด้อเว้าปกติธรรมดานะคะแต่ว่าลักษณะคนก็สิเว้าประมาณนี้นะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็สิเว้าแบบนี้ล่ะเอาเดี๋ยว <laughs> แคปหน้าจอนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอบ่เป็นเอาสมุดเล่มเก่าที่เอามาจดล่างมือหันกันจดจุดบนลกไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแจกพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบนึงเพราะว่า อัน สิให้จำซื่อๆนี่เบิ่งเรื่อยๆก็จำบ่ได้คือกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ นี่เด้อพี่น้องเด้อชุดบนนะคะแนวทางจากพระอาจารย์ลับนะคะหกเจ็ดแปดเม็ดเดียวนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ ก็ต้องแคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องเนาะหาเทียบประกาศผลออกมาแล้วก็สิว่าเอ้าเบิ่งแล้วรวยคือบ่เห็นตัวนั้นตัวนี้อีกละพ่อแม่พี่น้องอันนี้เราต้องแคปไว้เป็นหลักฐานเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อ่ะมื้อนี้นะคะกะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้แนวทางจากพระอาจารย์ลับนะคะอ่าชุดบน พร้อมชุดล่างมื้อนี้นำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เบิดแล้วนะคะถ้าอีกเทื่อนึงคือโค้งสุดท้ายนะคะถ้าฟังข่าวฟังข่าวพระอาจารย์ว่าเราสิโทรมาหาเบิ่งแล้วรวยตอนใดแหละถ้าได้แนวทางแล้วแอดก็สิฟ้าวลง อ่ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนได้ติดตามกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอามื้อนี้ก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์ลับนะคะทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้องคะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของพระอาจารย์ค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ค่ะผู้ละใบสองใบหาเทียมีโชคไปน้ำกันหาเทียได้กินปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้กินปีใหม่นี่ก็คักไว้ได้พี่น้อง อ่ะขอขอบคุณขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับการติดตาม รับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกัน สุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์ลับนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดค่ะ ที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหรือว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใด มีความประสงค์อยากเข้ากลุ่มไลน์ของเบิ่งแล้วรวยนะคะ พี่น้องเข้ากลุ่มฟรีนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะบ่มีเสียเอ่อบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายอีหยังเข้ากลุ่มฟรีนะคะ ในกลุ่มแอดกสิมีแนวทางเพื่อนบ้านให้นะคะ บางเทื่อเพื่อนบ้านนี่บ่ได้ลงคลิปเนาะอ่าเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ฮานอย ให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาทุกมื้อนะคะพ่อแม่พี่น้องคะฮาลาให้พ่อแม่พี่น้อง add ไอ ดี ไลน์ตามที่แอดเขียนไว้ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิมารับชมรับฟังคลิปนี้แอดสิมีทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์เขียนไว้ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องอ่าเขียนตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เข้ามานะคะแอดก็สิดึงเข้ากลุ่มนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะ ข่าวข่าวทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้ของพระอาจารย์ลับแนวทางของพระอาจารย์นะคะ ชุดบนชุดล่างมาพร้อมเพียบเลยวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมามาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาแล้วนะคะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็สิมีเพียงซ้ำนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ